สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา ทำนายดวงให้กับคนทั้ง7วันเกิดเลยนะคะ ขออนุญาตวันนี้วันที่ 13 นะทำนายของวันที่ 13 มกรานะคะ 2565 นะคะคนวันอาทิตย์เริ่มต้นค่ะ 3 ใบค่ะ คนวันอาทิตย์มากับเด็กถือดาบนะคะ มากับเหรียญนะอัศวินเหรียญนะคะ มากับ challenge นิดนึงนะคะ7ไม้เท้าเขาบอกคนวันอาทิตย์ช่วงนี้นะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะนะหรือว่าต้องไปบุกเดี่ยวโซโล่เดี่ยว on stage เดี่ยว <laughs> อะไรกับใครก็แล้วแต่นะคะต้องเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องไปทำนะคะนะเขาบอกว่า ช่วงนี้คุณอาจจะมีความมั่นใจสูงมีความทะเยอทะยานไฟแรงนะคะนะก็เป็นได้นะคะ มีเหรียญด้วยไปก็ได้ตังค์แหละนะถ้าเดินทางไปก็ได้ตังค์แหละเนาะนะคะไปเถอะนะมีเรื่องของการเงินที่ดีค่ะบางคนอาจจะไม่ได้เดินทางก็มีเรื่องของการเงินที่ดีนะคะนะ แล้วก็มี challenge นิดนึงไปครั้งนี้เหนื่อยนะคะแต่ว่าทำได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะคะหรือบางคนไม่ได้เดินทางไปไหนก็คือวันนี้หน้าที่รับผิดชอบของเราเนี่ยมี challenge นิดนึงนะคะก็ทำไปสู้ไปชนะใสๆนะคะขอไพ่ทักพิเศษสวดมนต์ไหว้พระบ้างจะดีกับตัวคุณนะคะตามนี้เลย ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์3ใบ มี4ดาบนะคะ มีประภาคารต้องระวังนิดนึงนะ4ดาบมากับประภาคารอย่างนี้นะคะสุดท้ายเป็นเด็กถือเหรียญนะคะเขาบอกว่า ช่วงนี้คุณอาจไม่สบายก็ได้นะปุ๊บปั๊บเป็นนะคะนะต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะคะจะลองจะได้หยุดงานระวังที่จะเกิดเรื่องปุบปับฉับพลันขึ้นนะคะเรื่องที่ตกอกตกใจนะคะนะแต่ว่าสุดท้ายเราได้สตังค์นะมีเด็กถือเหรียญมาให้ก็มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเข้ากระเป๋านะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง มี The World นะคะ ถ้าคุณผู้หญิงก็ต้องระวังเลยว่าตกเรื่องตกอกตกใจจะเป็นเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะนะแต่เขาบอกว่าดูโดยรวมแล้วคุณเนี่ยจะ ปลอดภัยดีค่ะเพราะว่าอยู่ใน safe zone ซะอย่างนี้มีเทวดาคอยอวยชัยให้พรแล้วก็มีความสุขความสำเร็จดีนะคะก็คุณผู้หญิงก็คุณสุภาพสตรีก็ ตรวจลองตรวจครรภ์ดูเผื่อตั้งครรภ์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคารบ้างนะคะ คนวันอังคารมากับ5ไม้เท้าอ่ะ แต่มากับ10เหรียญด้วยนะคะสดไม่ละ5ไม้เท้าไม่แคร์เนาะ แล้วก็มากับ judgment นะคะเขาบอกคนวันอังคารนะ ต้องระวังเรื่องของความคิดเห็นไม่ลงรอยนะคะเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะนะตัวคุณเองนี่แหละมันจะต้องเกิดขึ้นนะคะอาจจะทะเลาะกับใครมีปากเสียงหรือว่ามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็เลยไม่ชอบกันสักเท่าไหร่อาจจะไม่ถึงขั้นทะเลาะกันหรอกนะแต่ว่าคิดเห็นไม่ตรงกันขัดแย้งกันนะคะมีเรื่องของ10เหรียญเข้ามานะคะก็ต้อง ได้เงินนะคะไม่ได้เป็นทรัพย์เป็นเงินก็ต้องได้เป็นพลังนะคะพลังก็คือทีมงานบริวาร ลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้านะคะมี judgment ด้วยนะคะ judgment ก็คือในวันนี้นะคะผลของการรอคอยในทุกสิ่งเนี่ยคุณจะได้รับได้รู้นะคะสงสัยอะไรก็จะได้รู้วันนี้แหละนะหรือเขาบอกว่า บางคนอาจจะมีเรื่องของการไปโรงพยาบาลหาหมอนิดนึงนะคะนะหรือบางคนเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผลของความดีหรือความไม่ดีใดๆมันจะตอบแทนคุณในวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ทำดีได้ดีนะคะเห็นผลทันตานะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ เขาบอกทำบุญบ้างนะหรือว่าคอยสวดมนต์ไหว้พระนะคะจะเป็นผลดีกับคุณจริงๆนะคะต่อไปนะคะคนวัน พุธนะคะ คนวันพุธมีคิงดาบนะคะคนแล้วก็ตามด้วย ราชินีพระจันทร์นะคะ สุดท้ายเป็นเด็กถือเหรียญนะคะเขาบอกว่าคนวันพุธช่วงนี้นะอารมณ์เกรี้ยวกราดนะคุณนะโมโหง่ายนะคะหรือบางทีเนี่ยคุณไม่ได้เกรี้ยวกราดหรอกแต่พักเนี้ยคุณค่อนข้าง crazy นะคะบ้าอำนาจนะคะนะแล้วก็ปากเนี่ยคือแบบว่าไวนะคะบางทีก็พูดอะไรไปสร้างศัตรูโดยไม่ได้ทันได้คิดนะคะหรือบางช่วงนี้ลำเอียงรักลูกน้องนะคะแล้วก็ กับคนอื่นเนี่ยเป็นไม่ดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังปรับปรุงตัวนิดนึงนะคะเพราะว่าได้คิงดาบมาอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็จะอุปนิสัยหรือว่าทางการกระทำ action เรามันจะออกมาแนวนี้นะคะหรือบางคนก็โมโหง่ายนะคะนะบางทีใจก็รักแหละแต่ว่าปากแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็เป็นอย่างนี้นะคะมีเรื่องของเลือดจะไปลมจะมานะคะพอมากับราชินีพระจันทร์นะคะนะมีเรื่องของบริวารให้โชคให้ลาภด้วยนะคะก็ได้เป็นเงินเป็นทองบางคนก็ได้เงินนะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ มี The Moon นะคะระวังจะมีเรื่องของความฝันที่แม่นๆนะแล้วมัน The Moon มากับ High Priestess อย่างเงี้ยระวังเรื่องของ สิ่งลี้ลับ นะคะนะบางคนมี sixth sense ลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ ต่อไป คนวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส3ใบนะคะมากับ5ถ้วยนะคะ มากับ6ถ้วยนะคะ มากับ8ไม้เท้านะคะคนวันพฤหัสเป็นอะไรนะคะบางคนมีความทุกข์บางคนมีความกังวลใจนะคะคอตกอย่างนี้นะคะบางคนคิดเรื่องเก่าเล่าใหม่อยู่นั่นเนี่ย เรื่องมันจบไปนานแล้วก็ยังจะคิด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 นะคะแต่บางคนก็อย่างที่บอกนะคะมีปัญหาจริงๆก็ ทำให้เศร้าใจคอตกกังวลได้นะคะบางคนก็เกิดปัญหาต่างๆนะคะ บางคนนี่ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะนะ นะคะแต่เขาบอกว่ายังมีการดูแลบริวารกันเป็นอย่างดีนะคะนะก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะ มีเรื่องของ8ไม้เท้านะคะเรื่องของการงานดีโดดเด่นนะคะเจริญก้าวหน้าขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ สนไหมล่ะได้เงินน่ะ จบไหม9เหรียญมีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะคะ ต่อไปนะฮะคนวันศุกร์บ้างนะคะ คนวันศุกร์ก็ Lover มาค่ะ นะแล้วก็มี5เหรียญมา5เหรียญจะมาทำไมเนี่ย มี9ดาบมาด้วยคนวันศุกร์นะคะ นะมีเรื่องของความรักหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางคนเพิ่งจะเปิดกิจการห้างหุ้นส่วนจำกัดแต่การเงินไม่ค่อยสู้ดีพักนี้เครียดนะคะนะก็ตามนั้นเลยนะคะบางคนใช้เวลากับคนรักนะแต่ว่าเงินทองก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะคะช่วงนี้ลำบากแล้วก็ทำให้เกิดความเครียดความกังวลนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง เนี่ยระวังเรื่องของ การเงินก็ไม่ดีเครียดเครียดก็เครียดแล้วนะคุณนะจะบอกว่า ระวังเรื่องของ เรื่องของทางโลกนะคะเรื่องของกิเลสตัณหาเรื่องของการถูกหลอกถูกลวงถูกโกงนะคะนะบางคนเนี่ยมาให้เราเสน่หาแล้วก็ยักยอกทรัพย์ <laughs> ประมาณนั้นนะคะนะพอบางคนเนี่ยก็คือเข้ามาเกี่ยวข้องทางชู้สาวแล้วก็มาเอาเงินเราไปหรือต้องไปช่วยเหลือเขาทางด้านการเงินเนี่ยทำให้เราเนี่ยกระเป๋าเราก็แฟบลงเรื่อยๆนะคะนะบางคนก็คือ เข้ามาเกี่ยวพันกับเราเพราะอยากมีผลประโยชน์อะพูดง่ายๆนะคะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะมีเดวิลเป็นตัวทักเตือนอย่างนี้ก็ต้องระวังเรื่องของชู้สาวมันไม่ดีนะคะนะมันอาจจะไม่ใช่ ความรักที่ ดีนักนะคะประมาณนี้นะคะก็ต้องระวังตัวกันนะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์มาด้วย9ไม้เท้า <laughs> คนวันเสาร์2-3 วันนี้เป็นอะไรคะ อ่ะราชินีมาแล้ว นะ แล้วก็คิง นะคะเขาบอกคนวันเสาร์นะเรื่องของการงานเบื่อหน่ายเหลือเกินนะคะนะหรือบางคนก็มีภาระหน้าที่ทำไม่หวัดไม่ไหวเลยทำอยู่คนเดียวประเดประดังทำไม่ทันแหละนะคะแต่ความเป็นอยู่ดีค่ะจริงๆแล้วนะไม่มีอะไรหรอกคุณก็อาจจะแบบ เบื่อเบื่อเท่านั้นเองนะคะนะแต่ความเป็นอยู่จริงๆโดยรวมดีมากนะคะนะเรื่องของการงานหน้าที่ดีมากนะคะผู้ใหญ่ให้ความเมตตาผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนี่ยเขาเมตตาคุณอยู่นะคะนะให้ความเอ็นดูอยู่ในสายตาทุกอย่างนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ ระวังมีเดทอีกแล้วนะระวังรถเสียระวังเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องข่าวคนเจ็บคนจากนะคะหรือระวังเรื่องของการจบสิ้นกับอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะหรือบางคนเนี่ยมันจบไปแล้วก็เตรียมตัวเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะตามนั้นเพราะว่าใบนี้ออกกับคุณ2วันแล้วนะ จบแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ